สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven ครับวันนี้เราอยู่เกม Dragon Nest Classic กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นการฟาร์มตั๋ววันที่ 7 นะครับก่อนที่เราจะไปฟาร์มกันนะครับ เรามาดูกันก่อนดีกว่านะว่าผมมีอะไรบ้างนะก็จะมี I 34นะครับ Love 15 D 12 N 3ครับผมเราไปเริ่มฟาร์มกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับในส่วนของวันที่ 7 เนี่ยผมก็ได้ทำการฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเจอเป็ดไปทั้งหมด 10 ตัวนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าได้อะไรไปบ้างนะครับก็จะมี I 7 Love 2 D I เนี่ยออกเยอะมากถ้าเปลี่ยนจาก I เป็น N น่าจะดีนะสำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างเกลือนะเกลือเพราะว่ามันได้ I เยอะเกินไปนะครับน่าจะเป็นแบบ Love นะครับหรือว่า D แล้วก็ N นะอันนี้จะถือว่าดีมาก แต่อันนี้ก็แบบซวยไปนะครับมันได้ I เยอะเกินไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรวมกันดีกว่านะครับว่ารวมของเก่าแล้วเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะครับโอเคครับผมก็ทำการรวมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมี I 41 Love 17 D 13 N 3นะครับรวมทั้งหมดก็จะเป็น 52 ใบแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้เพิ่มมา 3 ใบเนาะก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับถ้าได้ 3 ใบเนี่ยจะถือว่าเป็นมาตรฐานของการ drop แต่ละวันโอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับหากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ